ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับโจทย์ปัญหานะครับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับอ่าซึ่งหลังจากเราเรียนทั้งทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วก็บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่าเรื่องเหล่านี้มันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะครับยกตัวอย่างดังโจทย์ต่อไปนี้เลยนะครับ โจทย์กำหนดเนาะมาให้นักเรียนคนหนึ่งนะครับ ยืนชักธงชาตินะครับ โดยยืนห่างจากเสาธงอยู่ ห้า เมตรนะครับ ถ้าเสาธงแห่งนี้นะครับมีความสูงอยู่ สิบสอง เมตร เชือกที่ใช้ชักธงชาติจะมีความยาวทั้งหมดกี่เมตรนะครับ <coughs> เราก็วาดรูปประกอบกันเลยนะครับ อันดับแรกเนาะวาดเสาธงก่อนนะครับ เสาธงให้เป็นความยาวของเสาธงนะครับ นักเรียนคนหนึ่งยืนอยู่ห่างอยู่เสาธงตรงโคนนะครับ ห้า เมตร แล้วก็เสาธงสูง สิบสอง เมตรนะครับรูปที่ออกมาได้ก็จะเป็นรูปนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ โดยที่โคนเสานะครับ โคนเสา โคนเสาอยู่ตรงนี้นะครับ โคนเสาอยู่ตรงนี้ นักเรียนอยู่ตรงนี้ ยืนห่างกัน ห้า เมตรนะครับ เสาธงสูง สิบสอง เมตรนะครับ สมมติว่านี่คือเสาธงเนาะ ถามว่าเชือกนะครับจะมีความยาวทั้งหมดกี่เมตรนะครับ ครูก็จะกำหนดให้กำหนดแล้วแต่บางคนนะครับ จะกำหนดตัวแปรก็ได้ หรือว่าจะกำหนดจุดก็ได้นะครับ แต่ครูใช้เป็นกำหนดจุดเอานะครับ ง่ายดี A B C นะครับ อ่าทีนี้เราก็พิจารณาเลยนะครับ พิจารณาเหมือนเดิมครับ เราพิจารณารูปไหนเราก็ดูรูปนั้นนะครับ พิจารณาสามเหลี่ยม A B C นะครับนะโดยที่ด้านตรงข้ามมุมฉากอยู่ไหน มุมฉากอยู่นี้ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็ต้องเป็นด้านนี้นะครับ ด้าน ด้าน เอ ซี นะครับ ก็ได้ว่า เอ ซี กำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับ เอ บี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสองนะครับ ก็คือผลรวมของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองนั่นเอง ด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านนะครับนี่ เท่ากับนะ เอ บี เรากำหนดเป็นตัวแปรไว้ก็คือ x กำลังสองเนาะ หรือว่าใครจะใช้ เอ ซี กำลังสองเลยก็ได้นะครับ อ่า เอ บี กำลังสองก็คือ สิบสองกำลังสองบวกกับ ห้ากำลังสองนะครับ <coughs> สิบสอง สิบสอง ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ บวกกับ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า เมื่อทำการบวกกันก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย หกสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถ้านักเรียนจำได้ขึ้นใจนะครับ มันคือ สิบสามกำลังสองนะครับ เมื่อ x กำลังสองนะครับ เท่ากับ สิบสามกำลังสอง ดังนั้น x ตัวเดียวก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสาม นั่นเองนะครับ หรือว่าด้าน เอ ซี ของเรานะครับ อ่า <coughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ของเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับ ก็คืออย่าลืมนะครับ เรื่องของหน่วยนะครับ เขาถามหน่วยอะไรก็ตอบหน่วยนั้นไปนะครับ ดังนั้นข้อนี้นักเรียนก็จะตอบได้ว่าเชือกนะครับ ที่ใช้ชักธงชาตินะครับ มีความยาวอ่าสรุปแบบสั้นๆก็ได้นะครับ เชือกยาว สิบสาม อย่าลืมสำคัญมากนะครับ ใส่เมตรนะครับนะเรียบร้อยเสร็จไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ <coughs> อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ เรามาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็จะ advance ขึ้นมาอีกนะครับ เขาบอกว่าแมนกางเต็นท์สามเหลี่ยมหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งเต็นท์เนี่ยมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปด ยาว หนึ่งจุดสอง นะครับ สูง หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ จากนั้นผูกเชือกรั้งยอดเต็นท์กับสมอบกนะครับ ยาว สอง เมตร จงถามว่าจงหาว่าสมอบกอยู่ห่างจากเต็นท์กี่เมตรนะครับ นี่ ถ้าเราวาดรูปนะครับ เต็นท์ทรงสามเหลี่ยมเนาะ จะได้รูปดังต่อไปนี้เลยนะครับ โดยเต็นท์มีขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด ความกว้าง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ตั้งแต่หัวถึงท้ายเลยนะครับ <coughs> มีความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ความสูง ความสูงของเต็นท์ หนึ่งจุดสอง เนี่ย หนึ่งจุดสอง นะครับ เชือกที่ผูกรั้งยอดเต็นท์นะครับ ความยาว อ่า ความยาวก่อนเนาะ ความยาว สอง นะครับ ความยาว สอง เชือกที่ใช้สมอบก สอง เมตรนะครับ ก็คือด้านนี้ <coughs> ต้องการหา x นะครับ อ่า ก่อนอื่นครูกำหนดชื่อจุดก่อนเนาะ ให้เป็น M N O P ก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่า <coughs> โดยให้นะครับ แต่อันที่แต่ละอันที่เราหานะครับ เราจะหาตรงนี้ก็คือค่าของ x อยากทราบว่าสมอบกห่างจากเต็นท์กี่เมตรนะครับ นี่ เราก็มาหาความยาวก่อนนะครับ ซึ่งเราจะหาตัวเนี้ยเราหาไม่ได้แน่นอนเนาะ เพราะเดิมทีมันไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเลยนะครับ แต่เราจะวิเคราะห์จากนี่ สามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น พี นะครับ แล้วเราจะหาความยาวทั้งหมดเนาะ พิจารณานะครับ พิจารณา สามเหลี่ยม M N P นะครับนี่ โดยด้านตรงข้ามมุมฉากอยู่ไหนนะครับนี่ มุมฉากอยู่ด้านนี้นะครับ ดังนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากก็ต้องเป็นด้านนี้ ก็จะได้ว่า เอ็ม เอ็น กำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับ เอ็ม พี กำลังสอง บวกกับ พี เอ็น กำลังสองนะครับ <coughs> แทนค่าไปในสมการเลยนะครับ ก็จะได้ สองกำลังสองนะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสอง กำลังสองนะครับ บวกกับ พี เอ็น ไม่ทราบนะครับ ย้ายข้างสมการมานะครับ มันจะอยู่ในรูปของ สองกำลังสองนะครับ ลบ หนึ่งจุดสอง กำลังสอง อ่า ก็คือ อันนี้เป็นบวกย้ายข้างไปกลายเป็นลบนะครับ แทนค่าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับหาคำตอบ สองกำลังสองก็ได้สี่นะครับ ลบ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง มันก็คือ ถ้าคิดง่ายๆก็คือ สิบสอง คูณ สิบสอง นะครับ สิบสอง คูณ สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่า แต่นี่เป็น หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งกับ หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ คูณกันก็ได้ สอง ตำแหน่ง ดังนั้นก็จะได้ หนึ่งจุด สี่สี่ นะครับ อ่า เมื่อเราได้ หนึ่งจุดสี่สี่ แล้วนะครับนะ ให้เอาสี่อ่าให้เอาสี่ตัวตั้งเนาะไปลบด้วย หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ ลบมาหาคำตอบ คำตอบที่ได้ก็คือ พี เอ็น กำลังสองนะครับ จะมีค่า เท่ากับ สองจุดห้าหก นะครับ อ่า สองจุดห้าหก เมื่อ สองจุดห้าหก นะครับ นักเรียนก็จะทราบว่า สองจุดห้าหก เนี่ย มันเกิดจาก หนึ่งจุดหก ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ อ่า ดังนั้น พี เอ็น ตัวเดียวก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก นั่นเองนะครับ อ่า เราก็จะได้แล้วว่าความยาวของด้าน พี เอ็น ทั้งหมดเนี่ย พี เอ็น เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก นะครับ อยากรู้ว่า ด้าน ของ อ่า ครึ่งหนึ่งของ ความยาว ของความกว้างเต็นท์เป็นเท่าไหร่นะครับ ให้เอา หนึ่งจุดแปด นะครับ มาหารสองเนาะ หารสองนะครับ เราจะหา ครึ่งเดียวนะครับของความกว้างของเต็นท์เพื่อที่จะเอามาลบกันนะครับ เมื่อ หนึ่งจุดแปด หาร สอง นะครับ จะมีค่า พี โอ นะครับ เราจะได้ว่า พี โอ นะครับ พี โอ ตรงนี้ เดิมทีทั้งหมดมัน หนึ่งจุดแปด นะครับ ถ้าแบ่งครึ่งเดียวมันก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดเก้า นั่นเองนะครับ ก็จะได้ว่า พี โอ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ดังนั้นเราจะหา โอ เอ็น นะครับ หา โอ เอ็น ตรงนี้ โดยการเอาความยาวตั้งแต่ พี เอ็น เนี่ยลบด้วย พี โอ นะครับ ก็จะได้ตรงเนี้ยตรงที่ครูแรงเงาเนี่ยครับ อ่า สรุปได้ว่านะครับ ความยาวนะครับก็คือ หนึ่งจุดหก ลบกับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ คิดเลขออกมาคำตอบก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดห้า ที่ไหน ศูนย์จุดเจ็ด กะเนาะนะครับ อ่า ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ดังนั้นก็จะได้ว่า โอ เอ็น นะครับ หรือว่าสมอบกที่อยู่ห่างจากเต็นท์นะครับ มีความยาวทั้งหมดคือ ศูนย์จุดเจ็ด เมตร นั่นเองนะครับ เนี่ย มันก็จะซับซ้อนหน่อยนะครับ แต่ว่านักเรียนต้องมองภาพให้ออกเนาะ ถ้ามองภาพให้ออกเมื่อไหร่นี้เข้าทางเลยนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นมานะครับ หรือว่ามีการกำหนดจุดเพิ่มเติมเนาะ อ่า สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ